โดยสารมากับขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย ขบวนรถจอดเทียบชานชาลารางที่หนึ่งขณะนี้โปรดทราบนะครับ วันนี้ขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ดจะออกจากสถานีลพบุรีล่าช้ากว่ากำหนดเวลานะครับ และยังไม่ทราบกำหนดเวลาที่จะออกจากสถานีลพบุรีนะครับ เนื่องจากมีขบวนรถสินค้า หัวรถจักรชำรุดอยู่ที่ตอนหน้านะครับ ไม่สามารถให้ขบวนรถเดินต่อได้นะครับ เจ้าหน้าที่กำลังแก้ไข หากใกล้เวลาที่ขบวนรถจะออกแล้วทางสถานีจะประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ